นี่เราเล่นอะไรกันนะ
ลุมดิลุมดิลุมเลยลุมเลยลุมเลยลุม
ระวังโอ้ย
ดิลุมดิ
โอ้ย
แตกไปดิแตกแตกโอ้ยยิ้มแตก
เฮ้ย เฮ้ย มีขนมพัน
เล่น M7 แล้วเนี่ยตัวละครก็หมด หมดพอดีเลยตอนนี้
มาแล้วมันมาแล้วนัดมึงมานัด มา
ใจเย็นนะผมอัดคลิปอยู่ด้วยนะ
โอ้ยมองเลยไปดิมองเลยไปดิมาดิมาดิ
ว่าแล้วมันหนัก
เฮ้ย
มึงยังไม่เข้าไปเลยสัตว์ พี่นัทแม่งเกลียดด้วย ปลาถั่วแม่งเฮ้ยลุมแม่งเลยใส่แม่งเลยเนี่ยยัด
ศึกตัดสิน5-1 นะครับไหวไหม
อุ้ยโหโดนเนี้ย เอาทีละคนเลยทีละคนเลยไป
โอ้เอาไป ไปเลยไปเลย
มานี่มานี่
กะเล่นครับ
โอ้โห
เฮ้ยเป๊ป
โห
ไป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 แล้วตัวละคร
แต่สองรอบแล้วกู
เอาวิ่งไปสำรวจฝั่งนู้นเป็นไงเอาไปแล้ว
โห ไล่จ้วง
ติดกำแพง
เฮ้ยเราต้องได้คิวคนละหนึ่งเว้ยเราเพื่อให้ไก่มันหัวเสีย หัวเสียเลยมึง
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้ไปว่าเอาลวงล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 ง
เฮ้ยโอ้กระโดดเล่นเลยอะ
มอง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 ตามติดตามติดกล้องตามติด อุ้ยหน้ากากหลุดโอ้ยเกือบตาย
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
เอออยู่ปะล่ะไปปะล่ะ
สัตว์สองหัวสัตว์ พี่ตายของขึ้นแล้วนะ
เราเล่นอะไรกันดี
มาดิ ล้มเลยโอ้โห
เฮ้ยปื้ม
ล้มเลยล้มล้มนี่ล้มนี่
ไม่กล้าเข้าไปแล้วอย่าตายแล้ว
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยหน้ากากหลุด
แตก หน้ากากหลุดเท่านั้นแน่โถ แตกไปดิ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 
ปื้มอยู่ข้างบนไอ้ปื้มอยู่ข้างบน น้องน้องน้องเราอยู่ฝั่งบูมอยู่ข้างบนเห็นป่ะ
ขึ้นมาดิครับ
เฮ้ยไปลุมลุม
ลงมาดิลง
ฮะ
ลุมเลย
นัดมาดิ
เรียกลุงไหม
ลุมเลยลุมเลย
นัดมาดิ
อ๋อลุง
เอาปื้มลงมาดิ
โอ้ย
เฮ้ย
อีฉายไงมีตัวละครกันเนี่ย
กลับเหรอมึงกลับเหรอ
กระบวนกระบวน
ก็ลงมาดิครับ ไปไหนวะเมื่อกี้อยู่บนไปไหนแล้ว นั่นไงนั่นไง
แล้วสองตา 01อะ
โอ้แม็กลงมา
โอ้
เริ่มจังเบนปัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็นไง
เหลาลุมมันลุมมันลุมมัน โอ้โหแตกเลย
นอน คุณนอนเลยครับโอ้
โอ้ยแตกก็ดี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 
โอ้โอ้
เฮ้ย
หัวแข็งเป๊ะ
เอาน้อยไม่โหดอืมอ๋อสองตัวเอาไหนกันไหนโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าหนีเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ล่วง
สเต็ป
อ้าวเฮ้ยกลายเป็นลุมๆมาทั้งนั้นละ
หืม
ลมกันสัตว์ ปิดป้าทางเทคนิคนะครับตอนนี้
โอ้โห เฮ้ยขี้แตกอ่ะจริง
เดี๋ยว โดนแฟงเบสไล่ฟันไม่โดนแฟงเบสไล่ฟัน พี่ตายฟันหัวเลยพี่ตาย
โอ้โห
ใครมาวะ อันนี้คงหาไม่ออกแล้วล่ะมาแล้วใครมา
หาไม่ออกเลยครับโดนลุมครับตอนนี้ครับ
โดนลุมอ่ะ
มาแล้ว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 ลุงหลบแล้ว
โดนลุมครับ ขำไม่ออก โอ้ยเจ๊แฟงเบสด้วย Amazing
ว้า
เฮ้ยลุมลุม
ลุมนี่แฟงเบสลุมแม่
ลุมลุม
เฮ้ย
งเลยลุม
ลุมลุมลุมอ่ะลุมอ่ะช่วย
เฮ้ยมองหลุดแล้วเปิดดิเอาดิหัวดิ
อื้ออื้ออื้อไม่ตายไม่ตายเอาไม่ตาย
หัวเลย เอาเราเอา
แม่งลอกแม่งลอก
ลอยเลย
โดนลุมไปดิโดนลุม
งงมันงง
แฟงเบสโดนลุมก็ตาย
โอ้มันลุมกันขนาดนี้
ไหนวะ
โอ้โห
โอ้ขึ้นมาแล้ว ฟาดหัวนะโอ้โห
เฮ้ย
แตกเลย
โอ้โห
พี่ตายกูแตกเลย
ปลาแตก
เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างข้างล่าง
เมสเอาดิล้มดิลุม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาลุมลุมอ่ะ เป๊ปคนละทางเลยเข้าโอ้โห
เอา
เอาตายเลย
โอ้โห
ล้มก่อนมางั้นละ
อาเปิ้ลมาสู้กูดีกว่า
โย
อัดหยุดอัด
อย่าไปเลยพี่เกียจแกล้งเด็กว่ะ
เราเล่นอะไรกัน
พี่เกียจฟันนะเว้ย มันดูดิเฮ้ยสเต็ปแม่งเจ๋งว่ะเฮ้ย
อุ้ย หลุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอา
จะโดนแทงหลังเลย
จะไหลจะไหล
จะโดนแทงหลังเลย
แท็กมืด
โดนดิโดน
โอ้เดี๋ยวได้
พลาดเลยผิดพลาดทางเทคนิคเลยโอ้ยอุ้ย โดนไป
อุ้ยมาลุงอัดอีโอเฉยอ่ะ เอามา เอามามันกล้าเอามา
โอ้โห
เอาระเบิดไปกิน
เฮ้ย
ป๊อก
โอ้ยเกือบตายอ่ะ
ฟันพี่ไปกิน ป๊อก
เอาเฮ้ยมาแล้ว
ผมน้ำหนักเยอะขึ้นท่าน
มาแล้วมาแล้ว
ลุม ลุม
ลมบอก ดูดิ
โอ้โห
ระยำระยำ
ไอ้ยังไม่ แค่นี้เกียนลมด้วยเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยโดนแล้ว
ใครมาอีกคนเอาหลงมา
โอ้
นี่ผมส่องสอดส่องสถานการณ์อยู่
โอ้โห
ข้างล่าง อัพ
เฮ้ยข้างบนข้างบน
ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเอามาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเจ็บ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 หนักมากเลยแฟงเบ็ด
ปึ๊บ หัวแตก
โอ้โห
ขึ้นมาทางโค้ง
เฮ้ยปื้มไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวด้วยอะไรนี่ก่อน
ขึ้นมาของฟันหัวเฮ้ยไก่ไว้ไก่ไก่เล็บฟันหัวแม่งเลยไก่ โอ้โหชนอีกชนไม่ดิ
เอ้ยได้แล้ว
แตกไปดีแตกไปดี
ใหญ่อะมาแล้วขวาขวาขวานั่นน่ะ
เออ
นู่นนู่น
เฮ้ยเอาอีกแล้วแฟงเบสอีกแล้วครับแฟงเบสอีกแล้ว
แปลงเวทเอาแล้ว ลุม
ลุมฟันมันลุมฟันมัน รอมันเหวี่ยงรอมันเหวี่ยง หวายไม่ได้แดก ไม่ได้แดก เหวี่ยงไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกครับนี่ครับปล่อยพ่อกูโหดไปแล้วนี่ปล่อยโหดไปแล้ว
มาตัวแล้วมาตัวแล้วมาตัวปื้มไปโดดลงไปเลย
ปล่อยโหดฟันหัวครับ วิ่งชนวิ่งชน กระโดดฟันหัวเค
แตกเลย
หลังมาหนึ่งหลังมาอีกหนึ่ง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหลังมาหนึ่งหลังมาหนึ่ง ลุมมันลุมมันเลยโอ้โห ลุมมัน
นี่หากันขนาดนี้
โดนลุมชิบหายเลย โอ้โห ทางเบสก็โดนมีดไปดิมีคู่อ่ะ
โอ้โห
หัวกะโหลกเฮ้ยหัวกะโหลกพันหัวกะโหลกเลยโอ้ยหัวกะโหลก
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห เอ๊ราชาปีศาจ
สถานการณ์ตอนนี้โอ้โห ไปลิฟต์
โอ้ย
โอ้ยเอา ไอ้ที่นี่เสร็จโดดมาตาย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห วนกันอยู่ข้างล่าง
โอ้โห
โอ้ยหมวกหลุดโอ้โห
มันช่างเล็ก
หมวกหลุด
เฮ้ยแฟงเบย์ทางขวา
ไม่น่าเลย
เอาตายไปแล้ว
โอ้โห
มาถึงด่าคุยเลย หมวกหลุดอ่ะ
โอ้ยกระตุก
โอ้โหตายเลย ขวัญ
ไข่เป็นไข่
ตัวแสบมา
โอ้ยหมวกหลุด
ตลาดหลังกู โอ้โหเฮียหน้ากากบวกสองแม่งหลุดอ่ะไอ้เฮียมึงคิดดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย หน้ากากแม่งแข็งนะ
เฮียแล้วเราจะฟันกันได้ยังไงว่าบวกสี่บวกสามบวกสี่
เดอวีจี ยศเพชร ให้ดวลไปให้ดวลกันไปจะไหล
เฮ้ยโดนหลอยแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
แตกเลยกู
มันเยอะจังวะ
โอ้ยโหลดได้ไงวะ
เฮ้ย
มีดเนี่ย
โดนลาก
โอ้ยเฮียมีดปัก
เรามาอ่านกันต่อนะ เนี่ย มันชุลมุนวุ่นวายเลิก
เฮ้ย
โอ้ยฟังต่อ
อะไรเนี่ยเฮ้ย
อ่ะ เอาหน้ากากราชาแตก
ตายไปดิ ตายดิ นี่ นี่
โอ้โห